สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge นะครับผมแข่งกับพี่ชิคกแดนนะครับ ตอนแรกผมคือชีวิตเนี่ยผ่านมาแล้วปี สองพันยี่สิบสาม ผ่านมาแล้ว เรายังมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอีกเยอะนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกัน ก็คือผมจะทำ side quest ครับ ผมจะทำทุกๆอย่างที่ผมไม่เคยทำทำเป็นครั้งแรกเนี่ยทำวันละอย่างนะครับผมเป็นเวลาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันเอ้ยสามร้อยหกสิบหก วันสำหรับปีนี้ครับ จริงๆก็คือผมจะทำคล้ายๆกับพี่ชิคกแดนเลย คือผมจะทำ until I have girlfriend นะครับผม ผมจะทำจนกว่าจะมีแฟนไปเลย ก็คือทำหลายปีฮะแต่ว่าผมโฟกัสเอาแค่ปีนี้ก่อนก็คือ สามร้อยหกสิบหก ภารกิจครับ คือต่อให้ถ้าถ้ามีแฟนนะ ซึ่งไม่น่ามีแฟนภายในปีนี้ผมก็จะทำให้ครบ สามร้อยหกสิบหก ภารกิจ แต่ถ้าเกิดว่าเลยไปแล้วแล้วผมยังไม่มีแฟน ผมจะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีแฟนเลย คือผมจะทำที่ผมไม่เคยทำเช่น ผมไม่เคยไปจังหวัดนี้ ผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้ทำใหม่ๆ ทุกๆวัน แล้วผมจะลงทั้ง TikTok แล้วก็แอปสีแดงนะครับผม ไป ภารกิจวันแรกนะครับผมขอเป็นแค่การพูดเปิดคลิปเปิดซีรีส์ตัวนี้นะครับผมซีรีส์ที่ผมจะทำไปเรื่อยไอชื่อภาษาไทยว่าอะไรผมจะทำผมจะทำสิ่งผมจะทำ side quest จนกว่าจะมีแฟน I will do side quest until I have girlfriend นะครับผมอ่านี่คือชื่อซีรีส์ของเรานะ และนี่ก็คือภารกิจแรกนะครับผม day one mission one อ่า first January twenty twenty-four นะครับผม ก็คือการเปิดซีรีส์นะครับผมไป